ประวัตินพดล ดวงพร และเพชรพิณทอง นพดล ดวงพร เกิดเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม พุทธศักราช 2484 มีชื่อจริงว่า ณรงค์ พงษ์ภาพ ที่บ้านท่าวังหิน อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี บิดาเป็นหมอลำกลอน มารดาเป็นนักร้องเพลงโคราช ณรงค์ พงษ์ภาพเคยเป็นเด็กในวงดนตรีคณะพิพัฒน์บริบูรณ์ นานหลายปี ต่อมาได้เป็นลูกศิษย์และร่วมวงดนตรีจุฬารัตน์ของครูมงคล ซึ่งเป็นผู้ตั้งชื่อ นพดล ดวงพรให้ ต่อมาได้แยกไปก่อตั้งวงดนตรีเพชรพิณทองที่โด่งดังในภาคอีสาน ในปีพุทธศักราช 2514 ช่วงหลังเป็นนักแสดงภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ ผลงานภาพยนตร์ วิวาห์พาฝัน ครูบ้านนอก พุทธศักราช 2521 รับบทเป็นครูใหญ่คำเม่า หนองหมาว้อ พุทธศักราช 2522 เจ็ดสิงห์ตะวันเพลิง พุทธศักราช 2522 จับกังกรรมกรเต็มขั้น พุทธศักราช 2523 รับบทเป็นด้วง ผู้ใหญ่มากับทุ่งหมาเมิน พุทธศักราช 2523 รับบทเป็นไอ้จ้อย นักสืบฮาร์ท พุทธศักราช 2525 ครูข้าวเหนียว พุทธศักราช 2528 คนกลางแดด พุทธศักราช 2530 15 ค่ำเดือน 11 พุทธศักราช 2545 รับบทเป็นหลวงพ่อโล่ ผลงานละคร โคกคูณตระกูลไข่ เพลงรักริมฝั่งโขง พุทธศักราช 2550 เรไรลูกสาวป่า พุทธศักราช 2551 รางวัลเกียรติยศ ได้รับยกย่องให้เป็นผู้ที่มีผลงานดีเด่นทางวัฒนธรรม เมื่อปีพุทธศักราช 2532 รางวัลสุพรรณหงส์ ประจำปีพุทธศักราช 2545 ผู้แสดงนำชายยอดเยี่ยม จากเรื่อง 15 ค่ำเดือน 11 ศิลปินมรดกอีสาน ประเภทตลกอีสาน ปีพุทธศักราช 2552 หอศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยขอนแก่น นอกจากนี้ นพดลยังได้เป็นผู้อำนวยการผลิตและสร้างสรรค์งาน นำเอาประวัติศาสตร์เมืองอุบล และเรื่องราวความเปลี่ยนแปลงของเมืองอุบล มาบอกเล่าผ่านบทเพลง ในวาระที่เมืองอุบลครบรอบ 200 ปี ในพุทธศักราช 2535 เพื่อเฉลิมฉลอง 200 ปีอุบลราชธานี โดยมีผู้ประพันธ์เพลงคือ ชลธี ธารทอง พงศักดิ์ จันทรุขา ณรงค์ โกษาผล สยามรักถิ่นไทย ธนัช ผลพันธ์ ประพล สุริยศักดิ์ เฉลิมพร เพชรสยาม นคร พงษ์ภาพ นับเป็นการระดมนักแต่ง นักร้อง คนเมืองอุบล และที่มีชื่อเสียง มาสร้างสรรค์เพลงเมือง รวม 22 เพลง ซึ่งมีทั้งเพลงเก่าและเพลงใหม่ที่ตั้งขึ้น และบางเพลงได้มีการปรับปรุงแก้ไขใหม่ เช่น เพลงลูกแม่มูล ของครูพงศักดิ์ จันทรุกขา เป็นต้น เหตุการณ์ที่เป็นความประทับใจไม่รู้ลืมของนพดลคือ ได้ยกวงไปแสดงที่เขื่อนอุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น พอดีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จไปที่นั่น และพระองค์ได้ทอดพระเนตรเห็นเครื่องดนตรีพื้นบ้านที่คล้ายกีตาร์ แต่ว่ามีเพียง3สาย ดีดได้ไพเราะมากๆ นั่นคือพิณ ในหลวงทรงเห็นว่าเป็นของแปลกและมีเสียงที่ไพเราะมาก พระองค์ทรงรับสั่ง ขอลองดีดดูอย่างสนพระทัยเป็นพิเศษ ยังความปลาบปลื้มใจให้แก่นพดลที่สุด และสิ่งที่นพดลจำใส่เกล้าไว้ไม่มีวันลืมคือ ในหลวงทรงมีรับสั่งว่าให้รักษาศิลปะดนตรีพื้นบ้านอันนี้ไว้ให้ดีๆ นพดล ดวงพร ก้มลงกราบแทบพระบาท ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ นพดลถือว่านี่คือมงคลชีวิตที่ยิ่งใหญ่อย่างที่สุดแล้ว ด้วยเหตุนี้จึงตัดสินใจเปลี่ยนชื่อวงดนตรีตนเองเสียใหม่ จากวงนพดล ดวงพร เป็นวงเพชรพิณทอง เอาชื่อพิณที่ในหลวงทรงโปรดมาเป็นมงคลนาม นั่นจึงเป็นที่มาของชื่อวงเพชรพิณทองมาจนถึงทุกวันนี้ และสัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของวงเพชรพิณทองคือ ทองใสทับถนน มือพิณอันดับหนึ่งของเมืองไทย ที่เล่นประจำอยู่กับคณะมาตั้งแต่เริ่มก่อตั้งวง เพชรพิณทองและนพดล ดวงพร คือนักรบทางวัฒนธรรมของภาค ที่เกิดขึ้นจากมันสมองและการสั่งสมประสบการณ์ของนพดล ดวงพร เป็นการมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวด้วยตัวเอง ไร้ผู้สนับสนุนจากหน่วยงานหรือบุคคล แต่เป็นความแน่วแน่ในอันจะจรรโลงและอนุรักษ์สิ่งดีงาม พร้อมๆกับการผสมผสานของใหม่เข้าด้วยกัน แม่นแล้ว เบิ่งกันแหน่เด้อเอา น้อยทิง นางเอย เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ ตึง ตึง อีกหลากหลายคำ อีกเป็นร้อยพันร้อยพันคำ และวลีที่ติดหู ติดปากผู้คน ที่เพชรพิณทองไปหยิบจับจากท้องถิ่นที่อีสาน เป็นและอยู่มาใช้ทำการแสดง ทำให้ผู้คนเห็นความสำคัญของคำและวลีที่ใช้ ในชีวิตประจำวัน หรือการละเล่นแสดง ทำให้เห็นความลึกและมิติของภาษา และนี่คืออานุภาพของวัฒนธรรม ความสำคัญที่เกาะเกี่ยวเหนียวพันคนเข้าด้วยกันด้วยภาษา เป็นทั้งเครื่องผูกพัน และเป็นรหัสให้ผู้คนได้ใช้ในการปฏิสัมพันธ์ อาวุธสำคัญของวงดนตรี และของบุคคลผู้นี้ คือการใช้ภาษาอีสาน ขณะที่สังคมอีสานกำลังเกิดความสับสนในอัตลักษณ์ของตนเอง ท่ามกลางการดูถูกชาติพันธุ์ของสังคมไทยที่มีต่อคนลาว ต่อชาวอีสาน ซึ่งปรากฏการณ์อย่างนี้ได้ก่อให้เกิดโศกนาฏกรรมบนแผ่นดินอีสานตามมาคือ ได้เพาะเชื้อความรังเกียจกำพืชของตัวเอง ดูถูกตัวเอง เกลียดความเป็นลาวในสายเลือด และพยายามหนีสุดชีวิต เพื่อให้พ้นความเป็นลาว เป็นคนอีสานด้วยการสร้างปมให้กับตัวเอง โดยการไม่พูดภาษาอีสานหรือภาษาลาว ปรากฏการณ์อันน่าสยดสยองนี้เกิดขึ้นในทุกสังคมเมืองของอีสาน และแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว แต่ท่ามกลางความเลวร้าย เพชรพิณทอง และนพดลดวงพร ก็โผล่ออกจากเงามืด และออกมายืนท้าทาย ต่อสู้ ฟาดฟัน และที่สุด นพดลและเพชรพิณทอง ก็ประสบชัยชนะ นำพาผู้คนในภาค และคนเชื้อสายลาวในจังหวัดอื่น แม้กระทั่งคนลาวในต่างแดนและคนลาวในประเทศสปป.ลาวเอง ก็ยังได้รับอานิสงส์และเก็บรับความภาคภูมิใจพร้อมกัน นพดลดวงพร เป็นนักสู้ชีวิต และเป็นนักสู้ผู้ยืนหยัดในความเชื่อของตน เขาสร้างวงดนตรีพูดอีสาน เพชรพิณทอง จนเป็นที่ยอมรับแก่ผู้คน สร้างศิลปินนักร้อง นักแสดงอย่างมากมาย ก่อให้เกิดรายได้ เกิดการสร้างงาน ตลอดจนมีการเผยแพร่ และนำเอาศิลปะการแสดงแบบอีสานอย่างกว้างขวางและยาวนาน ตลอดจนการรับใช้สังคม โดยร่วมมือกับส่วนราชการอย่างต่อเนื่อง นพดลเป็นนักรบผู้กล้าแกร่ง และยืนหยัดต่อสู้ยาวนาน วงดนตรีเพชรพิณทอง เป็นวงดนตรีวงเดียวที่มีอายุมากที่สุด สามารถยืนระยะ และเก็บรับความนิยมจากแฟนๆ ได้ยาวนานที่สุด นพดลได้ปั้นนักร้องขึ้นมาประดับวงมากมาย เช่น นกน้อยอุไรพร วิเศษเวนิกา กำไลพัชรา ชุติมาดวงพร นพรัตน์ดวงพร เทพพรเพชรอุบล และทีมตลก ลุงแนบ นิ้งหน่อง แท็กซี่ ใหญ่หน้ายาน จ่อย จุกจิก อีเจ้ย และมือพิณอันดับหนึ่งของประเทศ ทองใสทับถนน การก่อเกิดเป็นไป และดับไปของเพชรพิณทอง ถือว่าเป็นตำนาน ความประทับใจในการแสดงของเพชรเม็ดงามเม็ดนี้ ยังจะตราตรึงในใจของชาวอีสานไปอีกนาน และคงอีกนานเช่นกัน ที่จะเกิดปรากฏการณ์อย่างที่เพชรพิณทอง และนพดลดวงพรได้สร้างไว้